เรามีภารกิจ
เธอเหมือนแม่ค้าเหมือนกันนะ ของเธอเท่าไหร่ 10 บาทสิ่งที่เติมพลังเราได้
ซินโดเรลล่าเวอร์
จริงซินเดอเรลล่าประมาณ2คู่แล้วตอนนี้
<laughs> นี่มันไม่ใช่เสื้อ นี่มันคือเสื้อ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน
นี่เราอยู่กันที่
ตลาดปัฐตลาดปัด
เรามาทำอะไร เรามาช้อปปิ้งแหล่งเสื้อผ้ามือสอง
ก็คือตลาดปัฐเขาก็เป็นที่เลื่องชื่อเลื่องลือกันอยู่แล้วนะคะทุกคน พวกเราก็เลยลองแวะมาขุดคุย แต่วันนี้เราเตรียมพร้อมอยู่พอสมควรก็ใส่แมสกันให้ครบทุกคนนะคะ แล้วก็เตรียมแอลกอฮอล์มาฉีดๆนะคะแล้วที่สำคัญยาดมค่ะเดี๋ยวเราเริ่มไปคุยร้านแรกกันได้เลยทุกคนแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มากันเฉยๆนะ เรามีภารกิจ
ภารกิจของเราก็คือ
การช็อปแบบมีงบประมาณจ้ะ
อ่ะเราจะให้ budget คนละ400นะคะทุกคนนี่400 400 แล้วก็ให้ทุกคนไป
เย้
create look ของแต่ละตัวเองมา1 ลุคนะคะ เราจะมาดูกันว่าใน400เนี่ยเราสามารถ ใส่ชุดอะไรได้บ้างที่ตลาดปัฐ
เหมือนเรามาช่วงตลาดเพิ่งเปิดเลยใช่ป่ะ ยังมีแต่พ่อค้าแม่ค้าอยู่เลยอะทุกคนเห็นป้าย20นั้นปะ เมื่อกี้นุชบอกว่าอะไรนะ ขึ้น
เราจะปีนขึ้นไปเลย
ถามจริง
ไป เอากาต้าดีกว่า
เราจะขึ้นไปวันนั้นเหรอ โอ้โหกองพะเนินมากอะ
เราจะปีนขึ้นไปกัน
ไปแล้วอะ เธอเหมือนแม่ค้าเหมือนกันนะ
อุ้ยเอ็นดูอะ ยังไม่เจอเลย
ทุกคนแล้วคือมันสูงมากนะที่ขึ้นไปอ่ะ เนี่ยกองพะเนินสูงมาก
เจอตัวถูกใจบ้างไหม
ยังเลยเพิ่งขึ้นมา
มีลุคที่อยากได้ยัง sample
เริ่มแบบนึง ชอบสองลุคนี้แต่กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาแบบไหนแนวนี้กับอันนี้ แต่ว่าไม่รู้จะมีไหมเอ้ยเธอหยิบอันนั้นให้หน่อยดิอันนั้นแหละเอ้ยน่าคืออะไรอ่ะ
นี่เหรอ เสื้อ
อุ้ยน่ารักอะเนี่ย
เออ อันนั้นน่ารักอ่ะ
นะ เอ้ยนี่น่ารักอ่ะไหนผ้าเฮ้ยผ้าไม่ได้แย่ทุกคนน่ารักมาก10 บาทหนาปะ
หนา
รู้ว่านุชอะอยากจะมุดลงไปในเนี้ย มุดลงไปเลยแบบดำลงไปเลย
ใจเย็นๆนะ
ลงมาเป็นสไลเดอร์เลย อันนี้น่าได้ เอ้ย เธอได้กี่ตัว
มีตัวนี้ใส่เป็น inner ได้
เอ้ย ตัวนี้สวยนะ
เออตัวนี้สวย
กระโปรงเอาไปก่อนเพราะว่าชอบลายสก๊อต
ไปร้านต่อไปไปจ่ายตังค์ก่อน ของเธอเท่าไหร่ 10 บาท
จากร้านแรกเราก็ฉีดแอลกอฮอล์เพื่อเป็นการป้องกัน เยอะมาก
อันนี้คือแบบฝั่งสินค้าลงใหม่
เอาเหรองั้นเราก็ไปดูสิ
ใช่ของใหม่มันจะลง
แต่คนเยอะมาก
สองคนนี้เขาสู้จริงๆนะ เขาก็ขึ้นปีนเก่งนะสองคนเนี้ย
32 บาท กระโปรงตัวละ32 บาท นี่นะคือมีที่จังหวัดนี้เลยชั่งตามน้ำหนักกิโลละ80 บาท
สรุปเมื่อกี้นุชโดนไป30 บาทนะคะเขาลดให้
นะก็ 30 บาทเหมือนกัน
ใช่
200-300อะไรเงี้ย 400-500ก็มีใช่
ใช่ เพราะว่ามันเป็นดูแบบเกรดดีขึ้นไปอีกใช่
เขาคัดมาแล้ว คนของ Uniqlo นะ320นี่สวยเหรอ
สวย
แต่ว่า
ใส่แล้วเป็นสุดเท่แต่ว่าเอลเทยอ เธอเป่ายิงชุบกับผมปะล่ะ
ไม่เอาฉันจะเอาตัวนี้
เป่า
ฉันมีสีเขียวอ่ะ
ฉันก็มีเสื้อสีนี้เหมือนกันอะเนี่ยถ้าเมื่อกี้ทุกคนถ่ายไว้นุชจะเป็นคนหยิบก่อนเว้ยแล้วซูก็เดินมาแบบเฮ้ยตัวนี้ก็สวยแต่เนี่ยแล้วซูก็เอาไปทาบแล้วซูก็บอกว่าแต่เอวมันไม่ได้อะแต่คือมันเยอะได้เอวฉันไง ไปยิงชุบปะล่ะ
ถูก หนึ่งสองสาม
เอามาค่ะ
จบ
สุดจบแล้วนะเธอเสร็จยังอ่ะ
ยัง
จริงเหรอ
ฉันหาอ c เซสซอรี่อยู่
อะไร
ลุยเจนนี่
นุชคุยเก่งมากนุชหาเก่งสุดเหมือนนุชจะได้ตัวนี้
150อ่ะทุกคนน่ารักอ่ะ
ไปจ่ายตังค์อะไรนะเขาหมดกันไปเป็นร้อยแล้วเธอเพิ่งหมด40เองนะ
เออทั้งหมดไป40 บาทเอง
ให้ตายเถอะ
ฉันได้เสื้อกับกระโปรงแล้วฉันจะหาอ c เซสซอรี่แต่ว่าฉันอาจจะหาลูกศอกก็ได้
หมวก
มาคุยหมวกกันดีกว่าจ้ะ
มาจ้ะสวยไหมซื้อกับกระโปรงที่ได้จากร้านตัวนั้น30 บาท
ตังค์เท่าไหร่เนี่ยเธอช็อปเยอะมากนะ
ประมาณเหลือประมาณ210 บาทได้ประมาณนี้ทุกคนนุชไม่อยากจะพูดหรอกว่านุชอะได้มาเกือบ4ลุยเอ้ยหรือ3ประมาณนั้นแต่ว่า ตอนนี้นุชต้องทำภารกิจหา เสื้อเชิ้ตกับกางเกงตัวหนึ่งที่มีคนขโมยไปค่ะทุกคน
ได้อีกแล้วเหรอ
ได้แล้วไปสิ
นุชเหลือเท่าไหร่อะงบนุชอะ budget นุชอะ
ขอดูแป๊บ50 บาท
50ไปซื้อลูกชิ้นกับฉันดีกว่าปะ
คือทุกคนนุชยังไม่ได้กางเกงอีกลุคนึงเลยอ่ะมีเหลือกางเกงแบบกางเกงคาโก้ตัวละ50ไหม ต้องพูดเลยเมื่อกี้เราก็เจอแล้วกางเกงตัวละ50เกงตัวนี้100เกินงบมา50 บาทพอแล้วนุชจะไม่ทำอะไรแล้ว นุชเกินงบ
กินเนื้อตัวเองเหรอเข้าเนื้อเหรอ
เข้าเนื้อ
เจอร้านไอติม ขอแวะแป๊บ สิ่งที่เติมพลังเราได้ว้าย เนี่ยดูดิดูซูได้มาดิเป๊ปซี่ไอติม ของเย็นเท่านั้นจุดนี้เพราะว่าทุกคนดูแดด แดดตอนนี้เหมาะกับไอติมเท่านั้นนะพูดเลย
รักนะเนี่ย มัสนามัสนา
อุ้ยเท่าไหร่อ่ะ
300 380เธออันนี้ขับผิวสุดๆจริง
จริงไหนเอามาติดดิเอามาติดดิ
เนี่ยสวยมาก
เหมือนรองเท้าร้านเนี้ยเป็นร้านไซส์สูอ่ะแบบมันเล็กๆอ่ะ
เขามันเป็นร้านรองเท้าญี่ปุ่นไงคนญี่ปุ่นเท้าเล็ก
เนี่ย
เฮ้ยอันนี้สวยมากเธอไปดูกระจกสวยเลย
จริงเหรอสวยเลย
พอดีเลยเหรอ
พอดีเลย
ซินโดเรลล่าเวอร์
จริงซินเดอเรลล่าประมาณ2คู่แล้วตอนนี้
<laughs>
สวยมาก
เฮ้ยสวยมากอันนี้สวยมาก
น่ารักมาก พอดีเลย ไม่ไหวอย่าฝืนอ่ะซูลองสิซูลองหัวแหลกเลย
เฮ้ย
ซูได้ซินโดเรลล่า
เฮ้ยมันเก๋อ่ะ
แต่แบบ ยาว
เข้ากับรองเท้าสุดเลย
จริง
จบไปอีกหนึ่ง
เร็ว
เธอนี่มัน ไม่ใช่เสื้อ นี่มันคือ
เราจะพาไปที่ร้านอาหารที่เป็นมุสลิมนะคะใครอยากกินก็มากินตรงนี้ได้มีทั้งแบบลูกชิ้น ไก่ทอด
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่
เราใช้เวลาเดินประมาณ2 ชั่วโมงเองทุกคน
ใช่คือจริงๆเขามี3โครงการแต่เนี้ยคือเราเดินกันตรงเนี้ยก็ได้
โอ้หมดงบแล้วอ่ะเอาจริงๆ
หมดงบแล้วก็เลยแบบหยุดแค่นี้แต่จริงๆอ่ะไออีก2โครงการก็คือมีเยอะเหมือนกันนะถ้าใครมาแล้วก็แบบอยากลองเดินดูก็เดินได้ ถ้ามีแรงอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ
ใช่
มันค่อนข้างที่จะกินแรง
บางคนเขาเดินกัน บางคนเขาเดินกันแบบ 3-4 ชั่วโมงเลยอ่ะ
คุ้มปะ
คุ้มนะนุชอะได้น่าจะประมาณ 2-3 ลุคได้เลยเท่าที่ดูเดี๋ยวลองไป mix and match ดู
ซื้อมือสองไปก็ไปซักก่อนเนาะแล้วค่อยมาใช้อะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่ามันสกปรกนะคะทุกคน
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันวันที่ matching เสื้อผ้าเลยละกันค่ะไป